สวัสดีครับผมน้าเจ๋งครับเดี๋ยวลองดูกันต่อเมื่อกี้ได้ไปตวงแล้ว กัดง่ายมากเหยื่อตกปุ๊บซัดเลย เจ้ากระปอมวีนะครับผม กระปอมวี งานปลาช่อน เล่นได้ทั้งช่อนทั้งชะโดนะครับแต่ เหมาะสำหรับเล่นปลาช่อนมากกว่า กัดติดง่ายมากอ่ะ กระปอมวีสีดำ โอ้ตัวเล็กตัวน้อยติดหมดเลยเฮ้ย ตัวเล็กตัวน้อยไม่รอดกับปอมบี <laughs> เนี่ยครับผมตัวเบ็ดคมมากนะครับก็เป็นเจ้ากระปอมบีเนาะ เหยื่อมีราคา2ตัว155 บาทนะครับผม หาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปนะครับผมโอเคครับผมเจ้ากระปอมบีครับเล็กๆก็เอาอยู่ <laughs> สุดยอดมากครับผม